ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่แปลงเล็กอีกหนึ่งแปลงนะครับ จำนวนสามไร่นะครับ ตั้งอยู่ตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านซัมโสมนะครับ หมู่บ้านซัมโสม ตำบลกบินอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่มองเห็นด้านหน้าตรงนี้นะครับ เนี่ยลงมาประมาณสัก อ่าสี่สิบห้าสิบเมตรเนี่ยเนี่ยนะครับที่รถวิ่งเนี่ยครับคือถนนลาดยาง นะครับ ไฟฟ้าก็มีแล้วนะครับ แต่ว่า อ่าไม่แน่ใจว่าเขาลงมาส่วนบุคคลหรือว่า เอ่อหรือว่าอ่าเป็นไฟสาธารณะแต่ทางนี่เป็นทางสาธารณะชัดเจน โฉนดระบุทางสาธารณะชัดเจนนะครับ ก็คือลงจากถนน ลาดยางเนี่ยนะครับ ลงมาสัก ประมาณสักแปดสิบเมตร นะครับ ก็คือจะเป็นที่ที่ต้องการจะขาย นี่นะครับรถวิ่งตลอดเลยนะครับ เพราะว่าออกไป จากตรงที่บัตรยืนตรงเนี้ยออกไปตามที่รถวิ่งออกไป ไปถนนเส้นสามศูนย์สี่ออกตรงตลาดไทยประคอง ออกตรงหลังอำเภอกบินบุรีนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลกบินบุรี จากตรงนี้ออกไปโรงพยาบาลกบินบุรี ถนนเส้นสามศูนย์สี่ ระยะทางสี่กิโลเท่านั้นเองนะครับ วิ่งออกไปเนี่ยสี่กิโลนะครับ จากที่ดินออกไป นะครับ ระบุทางสาธารณะชัดเจนนะครับจำนวนสามไร่ นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ ก็คือ จำนวนสามไร่นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมนะครับ ที่ต้องการจะขายนะครับอยู่ อยู่ด้านหน้ารถเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย เป็นทุ่งหญ้าเนี่ยนะครับจำนวนสามไร่ นะครับจำนวนสามไร่ มีเสาขอบเขตชัดเจนนะครับ ตรงนี้ นะครับ มีขอบเขตชัดเจนเลยนะครับ อ่าพอดีบัตรมาจอดรถตรงนี้นะครับ ก็ อ่าเสาจะอยู่ด้านหน้ารถเลยนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่หลักปูนต้นนี้นะครับ ต้นต้นแรกนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่หลักปูนต้นนี้เลยนะครับ ต้นแรกนะครับ แล้วก็ สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม ยาวไปหาหลักปูนต้นนี้นะครับ เนี่ย นะครับ ที่มองเห็นตรง หลักปูนตรงนี้นะครับ ก็ จากหลักเนี้ยไปหาหลัก จากหลักแรกไปหาหลักหลักที่สองเนี่ยนะครับ ประมาณสัก สี่สิบเมตร นะครับสี่สิบเมตร แล้วก็เนี่ยทุ่งหญ้าทุ่งนี้เลยนะครับเนื้อเนื้อที่สามไร่ นี่นะครับตั้งแต่หลักเนี้ยนะครับแล้วก็ตัดไปหาหลักปูนต้นนั้น นะครับหลักปูนต้นที่มองเห็นนะครับตรง อยู่ตรงกันเลยนะครับตรงกันเลย ต้นนี้ไปหาต้นนั้นนะครับแล้วก็ ยาวไปนะครับตามแนวเส้นลวดที่เขา กันควายเนี่ยนะครับ นะครับไปหาเสาด้านนู้นแล้วก็ตัด คือรูปแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแต่ว่าด้านที่ติดถนนเนี่ยจะยาวกว่านะครับจะยาวกว่า อ่า เดี๋ยวนะครับ จะยาวกว่าด้านอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือ ที่บัตรเดินตอนนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับเป็นถนนสาธารณะชัดเจนเลยนะครับในโฉนดระบุ ถนนสาธารณะชัดเจนเนื้อที่สามไร่เต็ม นะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับรูปแปลงจำลองนะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับรูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะครับ แปลงนี้นะครับที่ต้องการจะขายนะครับเราลงจากถนนลาดยางมาประมาณสักแปดสิบเมตร นะครับรูปแปลงก็กว้างออกไปด้านนี้ประมาณสักสี่สิบนะครับ แล้วก็ลึกมาด้านนี้นะครับน่าจะคูณสามนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับก็คือสามไร่นะครับสามไร่เต็ม นะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับโฉนดพร้อมโอน นะครับรูปแปลงก็ อ่า ฝั่งนี้สี่สิบนะครับฝั่งนี้ก็สี่สิบแล้วก็ยาวประมาณ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็คือเป็นสามไร่นะครับ ลงจากถนนลาดยางนะครับลงมาแค่ประมาณสักแปดสิบเมตร นะครับสามไร่ อ่าตรงนี้ก็เป็นที่ของเพื่อนนะครับแต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้ขายนะครับเขาจะขายแค่เฉพาะ แปลงของคุณพี่ท่านเดียวเนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้ไม่ได้ขายนะครับ ก็คือแปลงนี้สามไร่เต็มนะครับ นะครับตั้งอยู่ ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีหมู่บ้านซำโสม นะครับหลักเขตก็ตั้งแต่ตรงหน้ารถบัสเลยนะครับแล้วก็ยาวไป ด้านฝั่งนู้นนะครับประมาณสี่สิบเมตร แล้วก็ลึกเข้ามานะครับตาม ตามถนนสาธารณะถนนเส้นนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับที่บัตรเดินตอนเนี้ย นะครับเราสามารถที่จะมา เอ่อเคลียร์ลิงได้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือแปลงเนี้ยนะครับ เป็นที่เนินนะครับเป็นที่เนินโล่งๆเลยนะครับเนี่ย นะครับมีเพื่อนบ้าน ตรงข้ามกันไว้ก็มีเพื่อนบ้านมีป่ากล้วยนะครับที่ปลูกกล้วยอยู่ นะครับ นี่นะครับคือแปลงนี้เลยนะครับ เป็นแปลงหนึ่งสวยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวบัตรจะ อ่าบอกเส้นทางก่อนนะครับก็คือ เราออกไป จากจากแปลงเนี่ยออกไปประมาณสักแปดสิบเมตรนะครับไปถนนลาดยาง แล้วเราเลี้ยวขวาไปก็จะไปถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับ จากตรงนี้ออกไปสี่กิโลนะครับไปออกตรงหลังตลาดไทยประคอง ไปออกหลังอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ แล้วถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะไปหมู่บ้านซำโสม แล้วก็จะเป็นสามแยกสามแยกถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปออกโรงเรียนสายมิตร นะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่หมู่บ้านเขาไม้แก้ว นะครับก็คือที่แปลงนี้เลยสวยๆเลยนะครับ สามไร่เต็มนะครับราคาเจ้าของตั้งไว้ไร่ละสามแสนห้านะครับราคาก็ มาคุยกับทางคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับมาต่อรองกับเจ้าของ คุณพี่เขาได้โดยตรง นะครับ มีหลักเขตชัดเจนนะครับชวนเพื่อนมา ซื้อคนละสองไร่เอ่อคนละไร่ครึ่งก็ได้นะครับคนละหกงานก็ได้นะครับ นะครับคนละหกงานนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอ นะครับ นี่เลยคือแปลงเนี้ยนะครับเป็นที่โคกอย่างนี้เลย นะครับเนื้อที่สามไร่เต็ม อาหลักเขตนะครับอีกด้านนี้นะครับเดี๋ยวบัตรต้อง พาเดินชมก่อนนะครับหลักเขตด้านนี้ นะครับ ก็มาถึงตรงนี้เลย นี่นะครับ มีเสาปูนนะครับเสาปูนตรงเนี้ยนะครับ จากเสาปูนตรงนี้ก็ตัดตรงไปนะครับ ตัดตรงไปแล้วก็ตัดตรงออกไปเลยนะครับไปหาตรงหน้ารถบัสนะครับสี่เหลี่ยม นะครับยาวจากหน้ารถเข้ามาถึงที่บัตรยืนตรงเนี้ย มาถึงเสาต้นเนี้ยนะครับก็ประมาณสัก นี่นะครับต้นนี้เลยนะครับ ประมาณสักร้อยยี่สิบเมตร นะครับเนื้อที่สามไร่เต็มนะครับสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็น ระบุเป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับไปชนถนนลาดยางเลย นะครับก็คือตั้งแต่แนวเสาไฟแนวหน้ารถบัสนะครับตัดตรงมาเงี้ยนะครับเนี่ย นะครับตัดตรงมานี่เลยนะครับก็คือ อ่าด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับ ระบุเป็นถนนสาธารณะชัดเจน นะครับ แล้วทางสาธารณะก็ไปนู่นเลยนะครับ ขึ้นไปหาทิวต้นเสาไฟนู่นนะครับ นะครับไปทิวต้นเสาไฟนู่นเลย อ่าแล้วริมด้านนี้นะครับก็เป็นทางสาธารณะนะครับ ริมด้านนี้นะครับก็ ตรงไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับ หมู่บ้านซำโสมนะครับหมู่บ้านใหญ่นะครับตรงเนี้ย แล้วด้านติดกับเราไปนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเรา อ่าเขาอยู่ริมหน้าถนนนะครับ ก็คือเราต้องเข้าซอยมานิดนึงนะครับ นะครับก็ตั้งแต่เสาปูนตรงเนี้ยนะครับตรงตรงที่มองเห็นแล้วก็ตัดตรงไปนู่นนะครับ แล้วก็ไปด้านนี้ก็คือสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเลย พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมนะครับ อ่าถ้าท่านเดินทางมาชมที่แปลงนี้ถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ นี่นะครับเป็นแปลงนี้เลยนะครับที่กั้นรั้วไว้เนี่ย นะครับหลักเขตอีกด้านหนึ่งก็อยู่ ทิวๆนั้นนะครับตามแนวรั้วนั่นนะครับแล้วก็ตัดตรงออกไป ไปหาหลักปูนต้นนู้น นะครับก็เหมาะเลยนะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่แปลงเล็ก ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาก็ได้นะครับก็มาซื้อ อ่าไว้คนละหกงานก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับมีร่มไม้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย มีหัวปวกมีร่มไม้แล้วก็ ตั้งแต่เสาปูนนะครับต้นนั้นนะครับ แล้วก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับตัดตรงไป หาหลักปูนต้นหน้านะครับเนี่ยเนื้อที่ตรงนี้สามไร่เต็ม นะครับสามไร่เต็ม มีเพื่อนบ้านนะครับเขาก็มาอยู่กัน นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามาจากสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับชลบุรีนะครับแล้วก็ฉะเชิงเทรา เก้าสิบสองกิโลนะครับ ฉะเชิงเทราเก้าสิบสองกิโลถ้าท่านเดินทางมา อ่า หรือว่าเดินทางจากตรงนี้ไปตลาดโรงเกลืออรัญนะครับจังหวัดสระแก้ว นะครับจากตรงนี้ไปก็ระยะทางหนึ่งร้อยหกกิโลนะครับ อ่าตรงนี้นะครับไม่ได้ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับ ทางสาธารณะจะระบุตั้งแต่หน้าถนนลาดยางนะครับแล้วก็ยาว ตามริมที่บัตรจอดรถไปฝั่งนู้น นะครับแล้วก็ตัดไปหาท้ายแปลงนะครับ ตัดไปหาท้ายแปลงนู้นเลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับหน้ากว้างด้านหน้ากับด้านท้ายกว้าง ประมาณสี่สิบเมตรเท่ากันนะครับ ความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นะครับด้านที่ติดถนนเนี่ยนะครับจะระบุ ติดถนนหน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ นี่นะครับหลักเขตก็จะถึงตรงนี้ สี่เหลี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับจะมีหลักปูนชัดเจนนะครับ จากหลักนี้ก็ไป ตรงไปต้นนั้นนะครับต้นหน้ารถบัสนะครับ แล้วจากหลักเนี้ยก็จะตรงไป นี่เลยนะครับ ไปหาทิวต้นยูคาเขียวเนี่ยนะครับก็ ก็คือสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเลย ราคาไร่ละสามแสนห้านะครับยังลดหย่อนได้นะครับ ทางคุณพี่เจ้าของแจ้งไว้ที่โซนนี้ก็หายากนะครับในโซนกบินแปลงเล็ก ราคาซอฟๆแบบนี้นะครับ เหมาะที่จะทำได้หลายอย่างนะครับตรงนี้ เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับเป็น ทำเป็นบ้านสวนยามวัยเกษียณก็ได้นะครับราคาไร่ละสามแสนห้านี่ยังลดหย่อนได้โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ โฉนดพร้อมโอนเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านมาอยู่นะครับเนี่ยที่เขาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวกันนะครับ แล้วตรงข้ามกับเราก็เป็น ที่เขาเลี้ยงงัวนะครับ แต่แปลงนี้ของเพื่อนเขาไม่ได้ขายนะครับถ้าขายแปลงนี้ด้วยก็จะสวยเลย นะครับแต่แปลงนี้ไม่ได้ขายก็เราก็ลงจากถนน ลาดยางมาประมาณสักแปดสิบเมตรนะครับ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับถูกใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สนใจชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับหรือโทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่แปลงสามไร่เต็มนะครับราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น อยู่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีอยู่หมู่บ้าน samsung นะครับขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ แนวเสาไฟนะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ายังอยู่ไกลเรานะครับ ยังอยู่ไกลเรานะครับเพราะว่ายังอยู่เราเลยเราไปอีกประมาณสัก ห้าหกสิบเมตรนะครับก็ถือว่าไกลเลยนะครับไม่ได้ใกล้เรานะครับ นะครับก็ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรกับในแปลงของเรานะครับเพราะว่ายังอยู่ไกลนะครับ นะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับอยู่พักที่อยู่อาศัยก็ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณ มากครับ